ค่ะมื้อนี้มาตามฮานอยพ่อรี เพิ่นลงแต่เช้าเมื่อวานมื้อนี้ก็ถือว่าสวยจักหน่อยแล้วเนาะค่ะเพิ่นให้มาแล้วด่วนๆเพิ่งเฮ็ดเสร็จหมาดๆจับเอาแต่พระเอกนางเอกมาเน้นๆให้ชุดรวมน้อยแล้วก็ชุดเจาะน้อยจะเป็นตัวใดไปติดตามฮานอยพ่อรีได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่ใกล้แล้วครับใกล้สิแล้วแล้วสิถ่ายให้เร็วๆนี่ล่ะ ผู้เพิ่นหาคลิปเพิ่นก็หาอั่น เข้าไป
อัน เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเฮ็ดให้แต่เช้า ดีคัก เอฟ ซี ว่า มื้อนี้ก็อยากสวยล่ะ ย่องย่องว่าแต่เช้ามื้อนี้ทรงสวยแล้วซั่นเด้ก็เลยเขียวเพิ่น ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าให้แต่เช้าดีดีมากๆให้แต่เช้าเพิ่นว่า ก็เลยว่าได้แต่เช้ามื้อเดียวมื้อนี้ก็ทรงสวยซั่นเด้ก็เลยเขียวเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดอยู่เด้อค่ะบ่ทันนั่นแต่ว่าเพิ่นว่าใกล้แล้วก็เลยถ่ายไปนำเพิ่นว่า ถ่ายไปตอนเขียนนี่ล่ะเพิ่นว่ามันจั่งสิได้เวลา ตื่มกันมันจั่งสินั่นไวว่าซั่น
ส่องเบิ่งยามเขียนดูเพิ่นเห็นบ่
ว่า
เคยเห็นบ่
ค่ะ ค่ะเด้อ เมื่อวานนี้มี เอฟ ซี โชคดีบ่น้อค่ะเมื่อวานนี้ ค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่หั่น <laughs> ถ่ายตอนเพิ่นกำลัง เขียนเลขพอดีเพิ่นว่าถ่ายเลยจั่งสิได้เวลาว่าซั่นถ่ายไปเรื่อยๆก็เลยแม่ตุ๋ยก็เลยตั้งกล้องถ่ายถ่ายตอนเพิ่นกำลังเขียนเด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สวยแล้วล่ะ ว่าสิฟ้าวถ่ายฟ้าวลงให้ เอฟ ซี เพราะว่า เพิ่นว่าให้แต่เช้าดีมื้อนี้ก็ <laughs> คันสิว่าเออคือบ่ทันเห็นนะคือย่องเช้าได้มื้อเดียวนะสิว่าล่ะ เอฟ ซี ก็ได้ กำลังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเพิ่นใกล้สิแล้วแล้วล่ะเพิ่นว่าถ่ายไปนำว่าซั่นว่า ถ่ายไปพร้อมเลยว่าซั่นก็เลยตั้งกล้องเลยค่ะสัมภาษณ์ไปนำเขียนไปนำเพิ่นว่า มี เอฟ ซี โชคดีบ่น้อเมื่อวานนี้ก็ได้
ผู้ใดโชคดีของมื้อวานนี่ก็มื้อนี้ขอให้โชคดีเฮงๆคือเก่าเด้อครับเด้อ
อ่า ผู้ใดวิ่งรูดแล้วก็ ซื้อหลายๆน้อยก็คือสิบ่ขาดทุนดอกแม่ตุ๋ยว่า เมื่อวานนี้ก็เข้า ตัวเดียวกันสองน้อยเบิ่งอยู่เมื่อวานนี้ก็ได้ก็มีเข้าตรงกันสองน้อย สองตัวบ่แม่นสองน้อยดอก เข้าแบบเลขตัวเดียวกันสองน้อยบัดใดเมื่อวาน ผู้ใดไปลงทุนก็สิ บางทีก็อาจจะถูกสองน้อยก็ได้ตัวเดียวกัน ซ้ำกัน เพิ่นเขียนไปนำถ่ายไปนำเพิ่นว่า ช้ามันสวยแล้วตั้งกล้องเลยว่าซั่น มื้อนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะ เอฟ ซี ก็รอคอยอยู่มื้อสวยแล้วท่านเห็น
เบิ่งอันผลงานที่ผ่านมาของมื้อวานนี่
ของวันที่
วันที่เก้าครับ
ของวันที่เก้า
ครับ งานวันที่เก้านี่ครับ บ่หลายครับ
ของวันที่เก้ามีเข่าอย่างเนี้ยนี่ใช่ล่ะ
หนึ่งแปดเด้อครับ
เข่าคู่เดียวบ่เข่าแต่หนึ่งแปดคู่เดียวได้อค่ะชุดรวม
ครับ แล้วบัดนี้ ชุดไอ้ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดครับ
ค่ะ ลาวสตาร์มีเข่าอย่างเนี้ยนะกันนะ
ก็ วันนี้จับบ่ได้ครับ มี
ยกขึ้นอีกเด้ออันนี้นี่
หกหนึ่ง
เออ เมื่อวานนี่ก็มี
มีหกหนึ่ง ครับ เลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นนั่นให้ไปสองตัวเพื่อว่ากันความผิดพลาดครับ ให้เอาไปจับคู่เองหรือว่า เฮาสิไปวิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่จั่งซี้ก็ได้ครับ อันสาม สี่ ห้า หกจั่งซี้ก็ได้ครับ เอาไปจัก สามแต้มคันเฮาสิเล่นแต่ตัวนั้นเด้อครับเด้อ ครับ อันนี้ก็เป็นของไอ้พิเศษของที่ผ่านมา พิเศษปกติ วี ไอ พี ครับอ่านจั่งซี้บ่อ่าน
ของงวดเมื่อวานนี่บ่ ของงวดวันที่เก้าก็มีเข่า โอ้ยมีออกหกห้า ออกปกติหกห้า ออกน้อยเดียวเนาะค่ะเมื่อวาน ว่าออก
เลขเด่นนี่สามารถเอาไปจับไปวิ่งได้เลยไปจับคู่ไปวิ่งได้เด้อครับเด้อ
เป็นเข่าหกห้าปกติคู่เดียวค่ะ
เอาบอกเพิ่นนี่แหมเลขเด่นเลขน้อยเลขหยังคือบ่เว้า
ค่ะ ก็จุดแดงๆนี่เอาไปจับเองได้ค่ะนี่อยู่ด้านข้างๆสีแดงๆที่เพิ่นเฮ็ดไว้ โอ้ยมันล่มค่ะ
ล่มเอาไหมเอาไหมล่ม
ล่มล่ม บรรยากาศล่มทุ่งนาค่ะ ล่มกุก ตัวเลขก็บ่ได้ปลิวแว่งๆอยู่เด้อค่ะมันกำลังหาแนวหนีบอยู่ ย้าน เอฟ ซี ตาลาย
อ่ะครับพอเบิ่งกันได้แล้วครับ
อันนี้เป็น ยกขึ้นอีกเด้อนี่ อันนี้เป็นของ พิเศษปกติ วี ไอ พี มีเข้าปกติหกห้าเนาะค่ะ เข้าหกห้าปกติ
สำหรับเลขเด่นเลขวิ่งบอกเพิ่นแน่
ค่ะ สำหรับเลขเด่นเขาเขาหนึ่งอยู่ค่ะเด่นหนึ่งพิเศษเขาเขาเด่นหนึ่งค่ะ
สามารถเอาไปเด่นไปวิ่งได้บอกเพิ่นแหน่
ค่ะ แล้วก็อันนี้ ยัง วี ไอ พี วี ไอ พี กับเลขเด่นหก เห็นบ่
เด่นสองตัวละเอา
เด่นสองตัวหกกับสามนี่บ่
เอาไปจับคู่เอาไปวิ่งได้บอกเพิ่นแหน่
ค่ะ หกกับสามเป็นเลขเด่นเอาไปจับคู่ไปวิ่งได้ค่ะอันนี้อันนี้ก็เด่นหนึ่งเด่นหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งแปดนี่ค่ะเขาอยู่ค่ะ
สำหรับช่องน้อยๆนั้นเอาไปหาสามตัวสี่ตัวเด้อครับ
ค่ะ จับเองค่ะมีมีโอกาสจับเองได้มักตัวใด จับเองได้
ก็ให้เพิ่นนั่นเข้าใจแหน่
แม่ตุ้ยก็บ่เคยซื้อดอกจับบ่เป็นค่ะ
เลขเด่นเลขวิ่งนี่ก็ หมายถึงว่าอยู่หม้องข้างดาวนั่นล่ะครับเลขเด่นเลขวิ่ง
ผู้เฮ็ดก็อธิบายเด้อบ่ค่อยเข้าใจปานใด
เลขเด่นเลขวิ่งอยู่ข้างดาวกันความผิดพลาดเลยว่างให้สองตัวครับ คันเราวางสองตัวจั่งซี้มันสิบ่ค่อยผิดพลาดครับ
เอา ค่ะ เอาโชว์ของวันที่เด็กเลยได้เวลาแล้ว
อ้าวของวัน
ที่สิบ
ที่สิบมื้อนี้ครับ
ของชุดร่วมบ่
มีตัวใดแหน่ ชุดรวม
ชุดร่วมลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด เจ็ดสี่สามศูนย์ จับคู่สามเจ็ด ศูนย์สี่สามสี่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ พิเศษปกติ วี ไอ พี แปดห้าเก้าสอง เด่นสี่สี่เจ็ดเจ็ดเอ้ยเบิ้ลสี่สี่เจ็ดเจ็ด <laughs> จับคู่เก้าแปด สองห้าเก้าห้าสองแปด แค่นี้เด้อค่ะแม่ตุ้ยก็เว้าผิดเว้าหยังก็ขอโทษขออภัยค่ะ <laughs> ชุดร่วมเพิ่นก็มีซ้ำนี้ค่ะ
ครับ
เอาบัดนี้ชุดเจาะบัดนี้ ชุดเจาะ
ชุดจอนี่
ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด
ชุดจอนี่ก็ถือว่ามาดีเด้ครับ แล้วก็วางเด่นให้สองตัวกันพลาดนำเด่นเด่นนี่หมายถึงว่า เกือบสิบ่พลาดนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เด่นสองตัวนี่นะครับเด้อ
โอ้มั่นใจคักแต่
เด่นสองตัวนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเอาไปจับคู่ได้
ลงอีกจักหน่อยคือสีจางๆตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ฮะ
ว่ายกขึ้นอีกเด้อยกยก
มันบ่จางเด้
นี่แต่ว่าใน เออ เป็นน้ำโทรศัพท์
มัน
ลาวสตาร์ อันนี้เป็นชุดเจาะลาวสตาร์ศูนย์แปดหนึ่งเด่นศูนย์กับหนึ่งจับคู่แปดสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามเฉพาะจิตหาเจ็ดหาเด่นแปดกับเจ็ด จับคู่สองเจ็ดเจ็ดแปดห้าแปดห้าเจ็ด กาชาดเจ็ดสามหกเด่นเจ็ดกับสามจับคู่เจ็ดเก้าสามเจ็ดหกสาม เจ็ดแปดค่ะตัวแดงๆนี่สามารถเอาไปจับเองได้ด้วยค่ะนี่
ไปจับเป็นสามตัวสี่ตัวได้
หาลังเตียกับ หาลังเตียกับสามตัวแตกค่ะสีแดงๆอยู่ข้างๆ เอาไปจับเองได้ค่ะนี่
ถ้าสิจับคู่เองแบบมาตรฐานเลยครับ คือต้องเอาอันเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งสองตัวที่วางไว้ให้
สีแดงๆนี่ค่ะ
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสองตัวนี้บ่บ่ค่อยพลาดแต่ละน้อยครับ ครับ สองตัวนี้แทบบ่ค่อยพลาดเลยแต่ละน้อย สองวางสองตัวเด่นไว้ให้ครับ
เอา
มันสิได้หาคู่จับคู่ได้ง่ายๆ
พิเศษปกติ วี ไอ พี ไปนะคะ
บัดนี้เป็นชุดยอดนิยมครับ พิเศษปกติ วี ไอ พี ของวันที่
สิบ
สิบครับ ของวันที่สิบนี่ก็
ค่ะ
อย่าลืมนะครับเด้อเลขเด่นเลขวิ่งนี่
อันมีพิ
สามารถไว้จับคู่ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ยกขึ้นอีกจังหน่อยนะเออ พิเศษมีหนึ่งสามสอง เด่นหนึ่งกับห้าจับคู่สามหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสองห้าสาม ปกติห้าสี่ศูนย์เด่นห้ากับศูนย์ จับคู่ให้สี่หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์หก ห้าสาม วี ไอ พี หนึ่งสี่หนึ่งเด่นสามกับหนึ่งจับคู่ห้าหนึ่งหนึ่งสามห้าสามสี่สามเด้อค่ะ ตัวสีแดงๆสามารถเอาไปจับเองค่ะบ่หาลางเทื่อก็เข้าสามตัวสี่ตัวด้านข้างๆสามารถจับเองได้เด้อค่ะที่เพิ่นเฮ็ดไว้สีแดงๆอยู่มุมๆ
บอกไปในสองตัวเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เพิ่นว่าสองตัวนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่านี่เอาไปจับเองแต่ละน้อยค่ะ
แต่ละน้อยครับแต่ละน้อย สามารถเอาไปจับคู่หรือเอาไปวิ่งได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากเพิ่นว่ามันบ่พลาดอั่นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเพิ่นก็สิมั่นใจมันตัวสองตัวเพิ่นว่า ส่วนมากมันจะเข้าสองตัวอยู่หม้องสีแดงๆนี่เด้อค่ะ สังเกตเบิ่งทุกมื้อเลยนะอยู่ในนี่ล่ะถ้าลางเทื่อพอดีเพิ่นก็ดึงออกมาบ่ได้จับเอาเองสามารถจับเอง
ครับ เลขพ่อใหญ่ลีคือจั่งเลขหาพาข้าวให้กันกินนี่ล่ะ คันหามาให้แล้วก็บ่ต้องให้พ่อใหญ่ลีป้อนใส่ปากก็ได้ กินเองก็ได้นะครับ มันง่ายๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง
สิเข้าหน้าหนาว
รักษาสุขภาพดีๆไว้ซะเบิ่งเลขพ่อใหญ่ลีแหน่เด้อ อย่าสะพากันเป็นไข้เป็นหนาว เอาคือพ่อใหญ่ลีนี่บ่เป็นไข้เป็น บ่เป็นไข้เป็นหยังเป็น
มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะลมลมว่อยๆแล้ว
อยู่นี่คันว่าเป็นไข้ไปหาหมอไปหายามากินว่าซั่นมีแต่พาลูกกับเมียไป <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนครับ เปลี่ยน
เฒ่ากว่าหมู่แต่ว่าแข็งแรงกว่าหมู่ติ <laughs>
ยามใดก็ มีแต่ได้ดูแลเขา
ก็เอาโชว์อีกเทื่อหนึ่งได้เวลาแล้วโชว์แบบบ่อ่านบัดให้เพิ่นแคปหน้าจอ
เออ แบบบ่อ่านเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ
เพราะว่าได้เวลาแล้วสวยแล้วสิฟ้าวลงให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็สิบ่นแล้วว่ามื้อวานคือเช้ามื้อนี้คือย่องได้มื้อเดียวคือนั่นแหล้วเนาะก็สิว่านั่นค่ะ
ครับ นี่ล่ะคือ อั่น ต้องฟ้าวนำเวียกนำการนำงาน
ค่ะเอาโชว์อีกเทื่อหนึ่งแล้วก็จบบ่อ่านเด้อค่ะบัดแคปหน้าจอเด้อค่ะบัด
อ่าแคปไว้เด้อครับเด้อ อันนี้ของเป็นของชุดรวมครับ
นี่ชุดรวมค่ะของวันที่สิบแคปหน้าจอไว้เด้อ
ครับ
ค่ะเอาลง เอฟ ซี ว่าโชว์หน่อยบ่แม่นเด้อค่ะโชว์โดน
บัดนี้เป็น
<laughs> ของเจาะจ้ะ
ของไอ้จอน้อยครับบ่แม่นจอซื่อๆ
เจาะน้อย
คันจอซื่อๆนี่ว่ามันคิดไปหลายโพดเว้ย
คิดลึกเด้ <laughs> เขาว่าเจาะอะไรวะงวดนั้นน่ะแม่ตุ๋ยมีแต่ว่าชุดรวมชุดเจาะแม่ตุ๋ยบ่ได้แม่ตุ๋ยย่อเอา เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเจาะน้อยหรือว่าเจาะหยัง
พ่อใหญ่ลีหมดไวเจาะไข่แดงแล้วล่ะครับ มีแต่เจาะอันนี้ล่ะเจาะเลข
บัดนี้เฮ็ดให้ชัดเจนแล้วเด้อค่ะ ชุดรวมน้อยชุดเจาะน้อยแล้วเด้อบัดนี้ค่ะ
อันนี้เป็นชุดของไอ้
ชัดเจนแล้ว ลาวสตาร์บ่
ลาวสตาร์ครับ
อ๋ออันนี้แคป
อยากเน้นๆแน่หน่อยก็คือไอ้ให้เอาสองตัวนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับข้างดาว
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
เอาไว้ถ้าไปวิ่งหรือไปจับคู่อย่าสะทิ้งสองตัวที่ข้างดาวนี่เด้อครับเด้อ
ค่ะเอาแคปหน้าจอค่ะเอาลง
มันสิได้หาคู่ง่ายขึ้น ก็หาหาวิธีง่ายให้เพิ่นน่ะ มันแบบใดที่สิบอกหม้องมันจับคู่หรือว่าซื้อลงทุนได้แบบบ่เสียเปรียบง่ายๆ
เอาโชว์พิเศษปกติ วี ไอ พี จบ
ผู้อยากลงเพิ่นก็ฟ้าวว่าซั่นแต่ว่าแฮ่งเยิน
หน้าที่หลายเนาะตื่นขึ้นก็ไปถ่ายคลิปแต่หกโมงเช้าอ่ะมันจะกลับมา
ครับเป็นชุด
ค่ะ
ยอดนิยม
พิเศษปกติวี
พิเศษปกติวี ไอพี
ไอ พีเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ครับ อย่าลืมเลขข้างดาวด้วยครับเด้อ
ชัดๆเด้อค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ
เลขข้างดาวสองตัวนี้มีความหมายหลายเพราะว่าสามารถเอาไปวิ่งหรือว่าเอาไปจับคู่สองตัวนี่คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเด้อ
โอ้เพิ่นมั่นใจคักๆปานนี้
ครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าแค่นี้ครับ
ค่ะแคปหน้าจอค่ะเอาให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้
ผู้ใดโชคดีก็สิ
กับร่วมน้อยพอลี่ชุดเจาะชุดร่วม
ก็สิได้ยินหรือว่าได้เห็นคอมเมนต์มาจากทางนั้นอยู่ดอกว่าจังไหนจังไหนก็ดูแลซอยพ่อใหญ่ลีในให้มีเออถูกแล้วว่าซั่นก็มีมีคอมเมนต์มานำจักหน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อค่ะแล้วก็
ครับ แนวสำคัญอีหลี
อัน เป็นจังใดก็คอมเมนต์มาพญาลีว่าเพิ่นบ่คอมเมนต์เพิ่นว่าเพิ่นบ่ดีใจ
ลางเที่ยพ่อใหญ่ลีก็บ่เห็นบ่ดีใจนำปานใด
เอ่อคอมเมนต์มาติชมมาว่าเป็นแบบใดหรือว่าแบบใดก็ให้คอมเมนต์มาเด้อค่ะเอาให้เฮงๆปังๆค่ะคอมเมนต์มาใส่คอมเมนต์เลยเดี๋ยวแม่ตุ๋ยก็สิตอบกลับมา
อยากให้ อยากให้พ่อใหญ่ลีเฮ็ดจั่งใดก็ติชมมาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวนี้คือวางตัวหรือว่ารับประกันได้คือเลขตัวอยู่ข้างดาวเด้อครับเด้อเลขตัวอยู่ข้างดาวนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถเอาไปจับคู่หรือว่าเอาไปวิ่งได้เลยแต่ละน้อยเด้อครับเด้อบ่ห้ามเอาของน้อยนั้นน้อยนี่ไปใส่กันมันเป็นน้อยไผน้อยมันอยู่
ค่ะเอาอันแม่ตุ๋ยก็ลงอันเบอร์โทรกับอัน ไอ ดี ไลน์ เนาะค่ะใต้อันลงคลิปบ่ได้แม่ตุ๋ยก็ลงให้อันผู้ใดอยากได้เบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็เบิ่งในคลิปจ้ะจะแม่ตุ๋ยจะลงให้แทบทุกคลิปพุ่นล่ะซุมื้อนี้แจก
ครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติชมหรือว่าคอมเมนต์มาอันนั้นอันนี้มา
ค่ะ ค่ะ
พ่อใหญ่ลียอมรับได้เสมอขอบคุณครับ
ขอบคุณกับอันค่าชากาแฟเด้อค่ะ
โอ้เกือบลืมตัวนี้
เพิ่นส่งสลิปมาเมื่อวานค่ะ
โอ้
กับอันอิหยังก็
ขอบคุณหลายๆครับ
ช่องอันท้องอิหยังก็น้องหมวยน้องหมวยเพิ่นว่านะ
นี่ล่ะผู้
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะค่าชากาแฟพ่อใหญ่ลี
นี่ล่ะผู้คิดนำอยู่เรื่อยๆก็ได้คิดนำมาอยากให้เพิ่นเห็นเร็วๆ
มื้อนี้ก็ให้ถูกหลายกว่าหมู่เด้อค่ะให้ถูกหลายๆมื้อนี้เฮงๆปังๆสำหรับค่าชากาแฟก็ให้ได้กลับคืนไปหลายกว่าเก่าก็ให้ถูกอีกมื้อนี้
อย่าลืมเลขข้างดาวด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ โชคๆมันๆกับพอลี่นะคะสวัสดีค่ะ